สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปสูตรหวยล่างเข้าหลัก10 11 งวดรวดนะคะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้ว 11 งวด เริ่มเข้างวดแรก 16 พฤศจิกา 2562 ถึงงวดวันที่ 1 มิถุนา 2563 งวดวันที่ 16 มิถุนา 2563 จะเป็นงวดที่ 12 นะคะ สูตรเด่นล่าง สูตรหวยล่างเข้าหลัก 10 นะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้หลักแสนรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วย 2 ตัวล่างนะคะ จะได้เท่ากับเลขเด่นนะคะ มาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ 16 พฤศจิกา 2562 ใช้งวดวันที่ 1 พฤศจิกาตั้งนะคะ แล้วจะได้เท่ากับเลขเด่นงวดวันที่ 16 พฤศจิกานะคะ 9 บวก 6 เท่ากับ 15 15 บวก 9 เท่ากับ 24 24 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป 4 แต้มนะคะ บวกเพิ่มไป 4 แต้ม 4 บวก 4 เท่ากับ 8 บวกเพิ่มไป 1 แต้มนะคะ 8 บวก 1 เท่ากับ 9 และบวกเพิ่มไปอีก 4 แต้มนะคะ 9 บวก 4 เท่ากับ 13 นะคะ สูตรหวยล่างเข้าหลัก 10 สูตรนี้จะได้เลขเด่น 4 ตัวนะคะ 4 8 9 3 16 พฤศจิกานะคะ 2 ตัวล่างเลขที่ออก 3 2 นะคะ 3 2 3 เข้าหลัก 10 นะคะ 16 พฤศจิกาเข้านะคะ 1 ธันวา 62 0 บวก 1 เท่ากับ 1 1 บวก 2 เท่ากับ 3 บวกไป 4 แต้มเป็นเลข 7 นะคะ บวกไปอีก 1 แต้มเป็นเลข 8 บวกไปอีก 4 แต้ม 8 บวก 4 เท่ากับ 12 ใช้ตัวท้ายนะคะ 2 ตัวล่าง 1 ธันวานะคะ เลขที่ออก 8 1 8 เข้าหลัก 10 นะคะ1ธันวาเข้านะคะ16ธันวานะคะ4บวก5เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป4แต้ม บวกเพิ่มไป1แต้ม และบวกเพิ่มไปอีก4แต้มนะคะ2ตัวล่าง16ธันวานะคะ เลขที่ออก9 7นะคะ9 7 9เข้าหลัก10นะคะ16ธันวา เข้านะคะ30ธันวานะคะ5บวก2เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น8บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น9บวกเพิ่มไปอีก4แต้มเป็น13ใช้ตัวท้ายนะคะ30ธันวา2ตัวล่างออก8 1นะคะ8 1 8เข้าหลัก10นะคะ30ธันวา17มกราคม2563 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น11บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น2บวกเพิ่มไปอีก4แต้มเป็น6นะคะ17มกราคม63นะคะ2ตัวล่างออก6 8นะคะ6 8 6เข้าหลัก10นะคะ17มกรา มาดูงวด1กุมภานะคะ4บวก9เท่ากับ13 13บวก8เท่ากับ21 21ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น5บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น6บวกเพิ่มไปอีก4แต้มเป็น10ใช้ตัวท้ายนะคะ1กุมภานะคะ2ตัวล่างออก0 6นะคะ0 6 0เข้าหลัก10นะคะ1กุมภาและมีหลัก หน่วยติดด้วยนะคะ16กุมภานะคะ5บวก8เท่ากับ13 13บวก6เท่ากับ19ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น13บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น4บวกเพิ่มไป4แต้มเป็น8นะคะ16กุมภานะคะ2ตัวล่างออก9 4นะคะ9 4 9เข้าหลัก 10นะคะ และ4เข้าหลัก หน่วยติดด้วยนะคะ1มีนา2563 7บวก8เท่ากับ15 15บวก4เท่ากับ19นะคะบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น13บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น4บวกเพิ่มไป4แต้มเป็น8นะคะ1มีนา63 2ตัวล่างออก9 8นะคะ9 8 9เข้าหลัก10นะคะและมีหลักหน่วยคือเลข8ติดด้วยนะคะ16มีนานะคะ16มีนา63 8บวก7เท่ากับ15 15บวก8เท่ากับ23ใช้ตัวท้ายบวกเพิ่มไปอีก4แต้มเป็น7บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น8บวกเพิ่มไปอีก4แต้มเป็น12ใช้ตัวท้ายนะคะ16มีนา63 2ตัวล่างออก7 7 7เข้าหลัก10นะคะและมีหลักหน่วยติดด้วยนะคะ16พฤษภา63นะคะ5บวก0เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ12ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น6บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น7บวกเพิ่มไปอีก4แต้มเป็น11ใช้ตัวท้ายนะคะ2ตัวล่าง16พฤษภาออก2 2นะคะ2 2 2เข้าหลัก10และเข้าหลัก หน่วยด้วยนะคะ1มิถุนา2563คืองวดที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ0บวก5เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7นะคะบวกเพิ่มไป4แต้มเป็น11บวกเพิ่มไป1แต้มเป็น2บวกเพิ่มไป4แต้มเป็น6นะคะ1มิถุนา2563 1 มิถุนา2563 2ตัวล่างนะคะ เลขที่ออก 2 4 นะคะ 2 4 2 เข้าหลัก 10 นะคะ 1 มิถุนา2563 เข้านะคะเพื่อนๆ 2 4 2 เข้าหลัก 10 นะคะ ผ่านมาแล้ว 11 งวดนะคะ เริ่มเข้าตั้งแต่งวด 16 พฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆ 2562 เข้าหลัก 10 มาตลอดเลยนะคะ บางงวดนะคะ ยังมีหลักหน่วยติดมาด้วยนะคะ 11 งวดนะคะ มาดูงวดที่ 12 นะคะเพื่อนๆ คืองวดวันที่ 16 มิถุนา2563 นะคะ 8 บวก 3 เท่ากับ 11 11 บวก 4 เท่ากับ 15 บวกกันอีกรอบนะคะ 8 บวก 3 เท่ากับ 11 11 บวก 4 เท่ากับ 15 เลขเด่นตัวแรกคือเลข 5 นะคะ บวกเพิ่มไป 4 แต้มเป็นเลข 9 บวกเพิ่มไป 1 แต้มนะคะ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไปอีก 4 แต้มเป็นเลข 4 นะคะ 16 มิถุนา2563 สูตรหวยล่างเข้าหลัก 10 นะคะ 11 งวดนะคะ จะได้เลขเด่น 5 9 0 4 นะคะ 16 มิถุนา2563 จะเป็นงวดที่ 12 นะคะ จะไปต่อเป็นงวดที่ 12 ไหม รอดูผลกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ